กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆคนรักพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับวันนี้ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันนะครับประมาณ30รายการครับพี่ๆครับ ฝากช่องทางการติดต่อครับ 0620890157 นะครับ ID Line ครับ 0620890157 นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้นะครับจัดส่งฟรีนะครับผมเปิดอยู่รายการละ500 บาทนะครับพี่ๆรายการละ500 บาทนะครับนะจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับสนใจสอบถามได้นะครับนะเพิ่มเติมนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมครับ 0620890157 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่นะเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับข้อสังเกตเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่นะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับเทพแห่งการค้าขายนะครับนะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับนะวันนี้ก็เห็น มีชื่อหลายชื่อหลายช่องเนาะครับนี่ วันนี้ได้มาเป็นพระสมเด็จนะครับนี่รายการที่1สวยๆเลยนะครับผม วันนี้ก็มีมาหลากหลายรายการอยู่นะครับนะพอมีมาแบ่งปันอยู่ลูกชายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ยิงปืนด้วยครับนี่ หมายเลข1นะครับพี่หมายเลข1เดี๋ยวน้องขอแบบจำกัดเวลานิดหนึ่งนะพี่นะจำกัดเวลานิดหนึ่งนะครับ หมายเลข1นะครับสวยๆครับพี่มีเก็บปลายทางนะครับหมายเลข2ครับหมายเลข2อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะพิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อออกสี นะครับออกสีออกเหลืองๆหน่อยนะครับพี่นะออกสีเหลืองๆเหมือนออกทางว่านเกสรดอกไม้นะครับ เนื้อ ฉ่ำดีนะพี่นะเนื้อฉ่ำดีนะครับนี่ ด้านหลังก็ยุบเป็นอย่างกับสังขยานะครับนะเนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ หมายเลข2ต่อไปครับหมายเลข3หมายเลข3นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับพี่นะองค์นี้ฐานมีความกว้างนะครับวันนี้ได้มาตรงนี้จะมีเม็ดนะครับนะมีเม็ดขึ้นเนี่ยนะครับ เนื้อสวยๆนะครับได้หนาด้วยพี่นะครับนะพิมพ์ชัดลึกคมดีนะครับ หมายเลข3ครับผม หมายเลข3เนาะครับหมายเลข3ต่อไปหมายเลข4ครับ หมายเลข4ครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพระพักตร์กลมสวยเลยพี่นะครับแล้วเนื้อเนี่ยเหมือนเนื้อแบบเนื้อติดเนื้อต่อกันนะพี่เป็นเม็ดเป็นอะไรเลยเนี่ยนะครับนะดูดิ ต่อกันเนี่ยสวยนะครับ นี่องค์นี้หมายเลข4นะครับพี่หมายเลข4นะ
เอาไปเร็ว
เป็นหลังเรียบ
เอาไป แบบจะ 就还叫的那么样。
นี่นะครับผมหมายเลข4ต่อไปครับหมายเลข5ครับ หมายเลข5เป็นฐานแซมนะครับพี่เป็นฐานแซมนะแตกเส้นสวยองค์นี้ นะครับเม็ดแดงนะเม็ดมวลสารนะครับนี่เม็ดแร่ต่างๆนะสีโค้งสีเขียว องค์นี้สวยฟอร์มดีนะครับ สวยฟอร์มดีๆเลยพี่ นะครับเป็นฐานแซมหมายเลข5นะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่วันนี้มี30กว่ารายการนะพี่นะทำการเวลาหน่อยเดี๋ยวน้องต้องเดินทางอีกเนาะครับ <coughs> ต่อไปหมายเลข6ครับผมหมายเลข6ครับนี่หมายเลข6เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้มีคราบตัวนี้เหมือนคล้ายๆแบบเป็นสนิมเลยนะครับพี่นะด้านหลังเขาเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะพี่นะแล้วก็มีมวลสารเกาะอย่างเงี้ยครับผม นี่สวยมากนะครับพี่พระพักในกลมใหญ่ดีนะครับ นี่มวลสารนะครับพี่ดูเนื้อนะครับนะเนื้อติดต่อกันหนึบนุ่มดีนะครับผมหนึบนุ่มดี นะครับสภาพอากาศเป็นไงกันบ้างนะพี่นะทักทายพูดคุยกันได้นะครับสวัสดี ยามบ่ายๆทุกท่านนะครับเวลาประจำการของเราเนาะบ่าย 2 โมงนะครับนะหมายเลข6ผ่านไปครับ ต่อไปหมายเลข7ครับนี่หมายเลข7นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ หลวงวิจารณ์นะครับพี่นะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะมีร่องตรงนี้นะครับนะเกตกับเนี่ยอกเนี่ยตรงกันเลยพี่นะครับนะแล้วเหมือนมีเส้นคอตรงนี้ด้วยนะเนี่ย นะครับเนี่ยนูนๆมานี่นะครับ ขึ้นเป็นกรอบกระจกขอบแม่พิมพ์นะครับผม
ไปแล้ว
โอเคครับลูกเดี๋ยว สวยๆนะครับผมสวยๆนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่รูปภาพไม่ชัดเจนดูก่อนได้นะครับพี่นะดูก่อนได้นะครับส่งทางไลน์ได้นะครับพี่ หรือสะดวกทางไหนนะพี่นะได้นะครับนะโทร ได้เช่นเดียวกันนะครับผม
มาแล้วแล้ว
องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับ
ก็
นี่นะครับนั้นเนื้อก็ยุบจับดีนะเก่านะครับนี่ ดูนะ
เราไปโรงเรียนประจำ
องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานหมายเลข8นะครับนี่สวยๆนะครับ เนื้อก็ยุบยุบดีธรรมชาติดีนะพี่หลังก็เป็นหลังกระดานนะครับพอดีลูกชายเล่น นะครับนะเล่นใน ของเล่นนะครับนี่ โอ้โหไม่พักเลย นี่ครับผมหมายเลข8นะครับผ่านไปครับต่อไปหมายเลข9ครับ นี่หมายเลข9สวยนะองค์นี้สวยแบบ ฐานแบบดูรูปทรงแบบสวย smooth มากเลยนะพี่นะดูแบบความเท่าเทียมกันเลย เกตชนเกตแหลมเลยนะพี่พิมพ์ชัดด้วยองค์นี้
爸爸
สวยมากๆครับผม
ตัวใหญ่ปะ
หมายเลข9นะครับผมหมายเลข9นะครับ เป็นหลังกระดานเช่นเดียวกันนะครับผม สวยๆเต็มเลยไม่มีบินนะครับผมไม่มีบินนะครับของสวยงามวันนี้คัดมาเลยนะครับผมไปหมายเลข10ครับ องค์นี้หมายเลข10นะครับนี่หมายเลข10ก็มีรอยแยกนะครับน้ำมวลสารเนี่ยรอยแยกรอย ย่นนะครับนะยุบย่นแตกแยก นะครับนะ เนื้อแน่นๆนะครับผมหมายเลข10นะครับผมหมายเลข10นะครับนี่ไปกันแบบไวๆเนาะ พี่ท่านไหนไม่ทันนะพี่นะแคปรูปภาพ นะครับพี่นะแคปรูปภาพแจ้งไลน์ได้นะครับนะชอบรายการไหนอยากชมตรงไหนนะครับพี่ บางทีน้องต้องจำกัดเวลานะครับพี่นะอันนี้แบบเดี๋ยวเพื่อบางทีไลฟ์เนี่ยมันจะตัดนะครับผมไม่ได้ครบ นะครับไม่ครบทุกรายการนะครับ วันนี้หมายเลข11นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนะรูปทรงสวยๆนี่นะครับ นี่ก็จะมีคราบดำๆหน่อยนะครับนะ เนื้อโซนนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่นะแต่บ้านเขาเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 3-4 องค์นะใครชอบลองดูนะครับนี่อันนี้น้องมา2องค์นะพี่นะแต่อีกองค์หนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ลง ไม่รู้ไปรวมไว้กล่องไหนพี่เดี๋ยวหาให้นะครับนี่หมายเลข11นะครับ ต่อไปหมายเลข12ครับ หมายเลข12ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะ มีพี่ๆเห็นไหมเส้นนะครับนะเป็นฐานแซมมีหูนะครับนะหูถึงบ่าเลย นี่ครับนี่คมๆหูถึงบ่าคมๆนะครับนี่ หมายเลข12ครับพี่หลังกระดานสวยๆเส้นคมๆเลยนะ องค์นี้นะครับนะเส้นหลังคมๆเลยพี่
มาไปปวด
เข้าห้องน้ำสิลูก มาลูกนะครับผมหมายเลข12นะครับพี่องค์นี้สวยถูกใจแน่ๆเลยพี่นี่ ไปกันต่อครับพี่ๆไปกันต่อนะครับผมหมายเลข13นะครับนะหมายเลข13ครับไปกันเรื่อยๆวันนี้ฟอร์ม พระสวยๆนะครับพี่นี่เก่าๆเลยครับ ลองดูนะครับนะชอบถูกใจองค์ไหนรายการใดนะครับติดต่อได้ครับพี่ครับนี่ สวยๆนะครับหมายเลข13นี่นะครับนะสวยๆเดิมๆผิวหิ่งๆเลยนะครับผมนี่ผิวหิ่งๆนี่นะครับต่อไปหมายเลข14นี่ครับนี่หมายเลข14ครับนี่ผิวแบบ หิ่งจริงๆนะครับนะแล้วผิวมีความเข้มนะพี่เนื้อมีความเข้มครับพี่ดูหลังดินะครับนะหลังเขาแผ่นแบบเหมือนยุบยับยุบยับเลยนะครับนี่ นะครับนะเนื้อหาสวยด้วยนะครับพี่ นะครับนะผิวหนึบๆเนอะๆนะครับนี่ องค์นี้นะครับเก่ามากผิวแบบ หิ่งๆเดิมๆเลยพี่องค์นี้ได้มานี่เจ้าของห่วงมากนะครับนี่ หมายเลข14ครับผมหมายเลข14นะครับองค์นี้ครับ ไปไวๆหน่อยเนาะพี่ๆหลายท่านน่าจะงงนะครับเอ๊ะวันนี้ทำไมมาไวจังนะครับพี่เดี๋ยวเผื่อบางทีแบบ นะครับไลฟ์มันเด้งไลฟ์มันหลุดนะครับนะไม่ครบทุกรายการนะครับพี่นะน้องพยายามแบบจะ ตัด soft ลงนะครับพี่นะตัด soft ลงให้ไวขึ้นให้ได้ชมทุกรายการนะครับพี่ นี่ครับองค์นี้หมายเลข15นะครับพี่หมายเลข15นะครับองค์นี้เป็นหมายเลข15ฐานแซมนะครับนะฐานแซมมีหูเนื้อฉ่ำๆนะครับนี่ ด้านข้างนะครับนะด้านหลังมีรอยยุบนะครับนะเนี่ย 1.2 จุดนะครับ นะครับผม สวยๆนะครับมีฐานแซมมีหูนะครับนะเนื้อฉ่ำสวยนะครับ หมายเลข15นะครับพี่หมายเลข15ต่อไปหมายเลข16ครับพี่ครับหมายเลข16นะครับนี่หมายเลข16ครับพี่ตรงนี้ก็มีคราบสีน้ำตาลนะครับนะพิมพ์คมชัดดีนะครับ นี่สวยๆไม่มีบินเลยพี่นะครับนะขอบข้างดีๆนะครับนี่ หลังเรียบๆนะครับ มวลสารเนื้อหาดีๆครับพี่เป็นที่ผม คัดสรรมาแล้วนะพี่นะคัดสรรผ่านตามาแล้วนะครับพี่มาได้รับชมแต่พี่ๆก็เลือกชมดูนะครับว่าถูกใจรายการไหนเนาะ ถูกใจรายการไหนก็ปิดไปนะครับหากไม่ถูกใจรายการไหนก็เลื่อนปล่อยผ่านนะครับพี่นะไว้อุดหนุนกันใน EP หน้านะครับผม หมายเลข17ครับ นี่องค์นี้ครับพี่หมายเลข17นะองค์นี้ก็พิมพ์ชัดดีพี่นะครับนะพิมพ์คมชัดลึกนะครับผ้าพื้นหลังออกสีน้ำตาลน้ำตาล นะครับนะเป็น เนื้อแบบเหมือนเนื้อ
พ่ออยากกิน พ่ออยากกิน
เนี่ยนะครับพี่นะผิวแบบ เนื้อมันๆเลยอะพี่
พ่อ
เนื้อค่อนข้างที่จะ หนึบนุ่มสวยเลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะครับ ขาโต๊ะคมๆนะพี่ขาต้มคมนะครับนี่ นะครับพิมพ์สวยชัดเจนนะครับผม เนื้อมันเนื้อหาได้เลยพี่องค์นี้ เนี่ยครับ หมายเลข17นะครับผมหมายเลข17นะครับนี่ครับพี่สวยๆพิมพ์ชัดๆเลยพี่ทุกมิติ นะครับมองทุกมิติ หมายเลข18นะครับหมายเลข18องค์นี้แบบเป็นแตกลายแบบแตกลายสังคโรคแตกลายละแหงอะไรประมาณนี้เลยนะ เนี่ยครับพี่ดูดิ นะครับนะเนื้อมีความเหนียวหนึบเก่านะครับนะเป็นเนื้อแบบเนื้อแตง คายศาสตร์เหรอนะเนื้อคายศาสตร์เขาเรียกขนมถั่วตัดหรืออะไร นะครับพี่องค์นี้เป็นหลังกากหมากนะพี่นะร่องลักษณะจะมีลึกหน่อยนะครับนะมีหลังกากหมากมีหลังกระดาน นะครับ องค์นี้เป็นหลังกากหมากร่องจะลึกหน่อยนะครับนะผิวเนื้อหาสวยๆนะครับ หมายเลข18นี่นะครับผมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เนื้อหาหนึบมีความเหนียวพิมพ์ สวยชัดนะครับผมที่น้องมาในส่วนมากก็จะเป็นแบบพิมพ์ลึกชัดแบบเป็นหลักนะครับพี่นะพิมพ์ลึกพิมพ์ชัดนะครับส่วนน้อยที่แบบถ้าเข้าตานี่น้องก็เอามานะครับนะแบบที่ใช้งานบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้หมายเลข19นะครับพี่ หมายเลข19ตรงนี้เป็นหลังกากหมากนะมีหลังกระดานนะครับพี่นะเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วมีเป็นรูนะ พื้นหลังสังเกตได้ว่าองค์นี้จะเป็นรูๆนะครับพี่นะเป็นรูๆนี่ เนี่ยที่เป็นจุดแบบเหมือนขาวๆเนี่ยเหมือนเป็นคราบฝุ่นคราบแป้งอะไรนะพี่นะติดนะครับนะติดตามซอกนะครับนี่ มาชมกันเนื้อหาพอประมาณนะครับพี่นะเนื้อหาพอประมาณนะครับรูปภาพน้องส่งให้นะครับพี่นะทาง ช่องทางไลน์เพิ่มเติมได้นะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูในนี้ก็นับสต็อปดูได้นะครับพี่นะถ้านะครับนะภาพไม่ชัดเจนก็ออกแล้วเข้าใหม่นะครับพี่นะน้องแนะนำให้ออกแล้วเข้าใหม่นะครับภาพเขาจะปรับ นะครับเหมือนจะปรับแบบให้เราได้ นะครับใสขึ้นนะครับนะภาพเนี่ยที่น้องลงไลฟ์เนี่ยคือเห็นรายละเอียดเหมือนซูมกล้องเลยนะ เนี่ยครับ องค์นี้หมายเลข20ครับพี่ๆครับองค์นี้หมายเลข20นะนี่องค์นี้น้องก็นำเสนอนะครับนะตามเนื้อผ้าตามที่ น้องได้เห็นได้สัมผัสนะครับองค์นี้เหมือนมีการเลี่ยมนะพี่นะเป็นเลี่ยมจับขอบนะสังเกตนะครับพี่สังเกตดู เนี่ยเหมือนเป็นเลี่ยมจับขอบเก่าอ่ะแล้วเขามาถอดหรืออะไรเนี่ยนะครับนี่ดูดิ นะขอบตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับซึ่งแตกต่างกับตรงนี้เป็นผิวที่แบบเหมือนโดนสัมผัส เนี่ยบริเวณเนี้ยที่นะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม นะครับเนี่ยเหมือนอาจจะเลี่ยมไว้แต่ไม่ได้ใช้หรือว่าอย่างไรนะครับนะ เนื้อหาก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เนื้อสวยเลยล่ะพี่นะครับนะเพราะว่าผ่านตาน้องมาเนี่ยคือว่าคัดมาแบบพี่ๆอ่ะ นะครับหมายเลข20ครับผมหมายเลข20ต่อไปหมายเลข21ครับ หมายเลข21ครับนี่องค์นี้มีแตก นะครับนะแตกลายๆตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เป็นดูมุมสวยดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคราบฝุ่นตรงนี้ก็พิมพ์ชัดดีนะพี่ พิมพ์ชัดดีเนื้อออกขาวมีความแก่งนะน่าจะเป็นมวลสารผสมนะพี่นะน่าจะเป็นมวลสารผสมมีแตกต่างกันไปเนาะครับผมเนื้อหา นี่ครับหมายเลข21นะครับ นี่เป็นพระที่เหมามาบ้านๆเดิมๆเลยนะพี่นะเหมามาแบบบ้านๆเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นรอยคูดรอยอะไรนะพี่นะเนี่ย หมายเลข21ครับผมองค์นี้ครับ ต่อไปครับหมายเลข22องค์นี้หมายเลข22นะครับนะหมายเลข22เนื้อมันมากนะพี่องค์นี้นะครับนะเป็นพิมพ์แบบ หลวงวิจารณ์นะครับพี่นะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับนะซอกนะครับตามซอกเนี่ยจะมีความลึกและพิมพ์เนี่ยนูนชัดเด่นมากพี่ เส้นสายซุ้มอวบอิ่มดีนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เส้นคอนะพี่นะครับนะเส้นคอแบบตรงกันเนี่ย นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีแบบเป็นเส้นแบบขอบนะครับนะขอบตั้งนะครับ เนื้อมันดีนะครับนะเนื้อออกอมสีน้ำตาลมีสีน้ำตาลอมๆนะครับเนี่ย จะทั่วเลยนะครับหมายเลข22ครับพี่องค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับนะเป็นหลังเรียบนะครับนะหลังเรียบหลังแน่นดีนะครับ ต่อไปหมายเลข23ครับ องค์นี้หมายเลข23นี่จะเป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับนะพิมพ์เจดีย์ใหญ่พระพักใหญ่ นะครับนะพระพักคือเนี่ยใบหน้านะครับนะใบหน้าแล้วมีกลมบล็อกเลยพี่ดูเนี่ย อันนี้กลมมากนะครับและเส้นสายเรียวนะครับผม
เอ้า
เนื้อสวยนะครับ
พ่อ เร็ว
เนี่ยนะครับนะสวยนะครับเพราะพระกลมกลมมากนะพี่ดูดิ นี่เนื้อฉ่ำออกเหลืองวาวๆแบบนี้นะครับนะ นี่เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะพี่เป็นเจดีย์ใหญ่สวยงามมากๆครับผม สวยมากครับพี่หมายเลข23เนาะ ต่อไปหมายเลข24ครับ หมายเลข
ไม่อยากดูกอง
24นะครับนี่องค์นี้เก่ามากพี่
ไม่อยากดูกองไม่อยากดูกอง
นี่ครับผมองค์นี้หมายเลข24นะครับพี่24นี่ผิวเดิมๆหิ้งๆเลยครับพี่องค์นี้เก่า นะครับเนื้อออกค่อนข้างสีน้ำตาลนะพี่นะเนื้อออกค่อนข้างสีน้ำตาลนะครับนะเป็นหลังกระดานนะครับมีรอยยุบบ้าง นะครับไม่สม่ำเสมอ นะครับมีรอยยุบ รอยย่นนี่ครับนี่แล้วก็มีรอยเป็นเส้นๆนะครับ
แม่จะมา
หมายเลข24ครับผมหมายเลข24นะครับรายการนี้ครับผม
แม่ แม่ขยับ
ต่อไปหมายเลข25ครับ หมายเลข25ครับพี่องค์นี้แบบเนื้อแบบเขาจะมีความขาวความน้ำตาล นะครับนี่ นี่ตามซอกนะครับผมติดตามซอกนะครับ หลังเรียบนะครับเนาะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้ครับ ตรงนี้มีรอยยุบเนอะพี่เนาะเนี่ยมีรอยยุบ เนื้อหามวลสารนะครับนะสวยๆพิมพ์ชัดๆคมๆครับ หมายเลข25ต่อไปครับหมายเลข26องค์นี้หมายเลข26เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธานครับพี่ๆ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ริ้วจีวรนะครับนะมีเส้นฐานรองนั่ง ผิวพื้นหลังก็มีคราบน้ำตาลนะครับ หลังก็มวลสารนะพี่นะเห็นพบเห็นมวลสารดีนะครับ นะครับผมหมายเลข26นะครับนะรายการที่26นะครับนะ26ต่อไปหมายเลข27องค์นี้หมายเลข27นะครับนะผิวถือว่าผิวหิ้งผิวเดิมนะครับนะผิวหิ้งผิวเดิมไม่ได้ใช้เลยพี่องค์นี้ นะครับคราบฝุ่นคราบอะไรเต็มเลยนะครับ
พ่อโทรศัพท์อยู่ไหน
นี่ เอาอะไรลูก
โทรศัพท์
เอาไปยกไป
ป้าเปิดเองและเปิดไม่ได้
ให้แม่เปิดได้
ไม่ ไม่บ้านมันเอง
นะครับนะองค์นี้หมายเลข27นะครับพี่หมายเลข27เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับนี่ดูให้ชมเนื้อหากันนะครับผมนี่ นะครับผมนี่นะครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับ27นะครับนะหมายเลข27นะครับพี่ สวยๆเก่าๆนะครับหมายเลข28ครับ นี่หมายเลข28ตรงนี้ดูเนื้อแตกเก่าไหมนะครับพี่นะแตกเนื้อแตกเนื้อเก่าสวยเลยพี่ โอ้โหสุดยอดนะครับนะเนื้อขาวๆประมาณนี้ครับ เนื้อขาวๆนะครับนะประมาณนี้รอยแยกหนอนด้นสวยๆเยอะๆนี่ครับ โอ้ยดูแบบธรรมชาติดีนะพี่ เก่ามากนะครับแล้วพื้นหลังเนี่ยออกสีน้ำตาลนะพี่นั้นแล้วเนื้อขาวเนี่ยโอ้โหขึ้นมากเลยนะ นี่ครับผม หมายเลข28ต่อไปหมายเลข29นะครับนี่หมายเลข29นี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนื้อขาวสวย ด้านหลังตามขอบนี่ก็จะมีแบบเป็นรอยนะครับนะเป็นรอยแบบรอยแยกนี้เนาะเหมือนแบบเวลาปาดนะครับนะนั่นลงหรือลูดขึ้นเนี่ยนะครับนะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ หมายเลข28นะครับเนื้อสวยๆแห้งๆนะครับพี่นะแห้งๆนะครับ มวลสารน่าจะออกทางแก่ปูนหรืออะไรนะครับผม รายการสุดท้ายนะครับหมายเลข30ครับพี่ๆนี่หมายเลข30นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นเกศชัยโย นะครับฐาน6ชั้นนะครับนะอกตลอดสวยคมเดิม สวยงามมากๆพี่ดูดิ นะครับอันนี้น้องส่องแบบ แนวข้างนะ แบบนูนได้ชัดมากอะพี่นะครับนะขึ้นแบบเป็นแท่งเป็นเส้นเลย สวยๆนะครับผมหมายเลข30นะครับวันนี้มี30รายการครับพี่ๆสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เนาะนะครับฝากเบอร์โทรติดไลน์ดีก็ 0620890157 นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะยินดีให้บริการนะครับนะจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะ ผิดพลาดประการใดกับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะนี่ฝากร้านน้องโบบารมีไว้ด้วยนะครับหนูวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับขี่รถลงเรือก็นะครับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ